โรงเรียนพญาประเสริฐวันนี้จัดกีฬาสีนะครับ ช่องเสิร์ฟมหาไทยมาดูลูกสาวคนเล็กเดินขบวนพาเหรดหน่อย พาเหรดนะกีฬาสีอ่า มาคนแรกก็สีสีเขียว นะครับ ดู เขาจะเดินรอบโรงเรียนก่อน โอ้โหเด็กน้อยเออเออดูนี่ครับเสิร์ฟมหาไทย เหนื่อยเหนื่อยครูก็เหนื่อย สีเขียวมาแล้วครับ ออกมาก็เป็นสี เอ่อ มา มาแล้วครับมาแล้วครับรอแป๊บนึง มาแล้วครับ สีฟ้ามาแล้ว เป็นสีฟ้า สีฟ้ามาแล้ว ครูสิงห์วิ่งตามเด็กยังไม่รู้เด็กวิ่งไปไหน ตามเจอแล้ว มาแล้วน้องสตางค์ ออกมาแล้วน้องสตางค์ น้องสตางค์ ตัวแทน เต็มชุดเลยอ่ะ โอ้ตามหน่อยครับ เออบ๊ายบาย โอ้แน่นอนมากเต็มชุดเลยวันนี้ ตามนักกีฬาหน่อย เราตัง
ลูกไม่ต้องไปติดเรือมากลูกถอยออกไปหน่อยเลย ทุกอย่างถอยออกห่างๆค่ะลูกไม่ต้องชิดกัน อันนี้ระวังเขาถอยหลังมาเหยียบนะถอยช่วยก่อน
เลยสตังค์ โอ้แน่นอน แน่นอนแน่นอน หัววนอยู่นู่น โอ้ยสีแดง มาแล้วครับสีแดง โอ้จัดเต็มเลยพยายามประเสริฐนี่ โอ้ จัดเต็มเลยวันนี้ โอ้ที่สีแดง แค่นี้มันค่อนข้างจะเยอะแค่ดูบรรยากาศเฉยๆว่าถ้าเดินรอบ รอบโรงเรียน กีฬาสี โอ้จัดเต็มอ่ะพอดีลูกสาวแข่งว่ายน้ำได้สามเหรียญทองสองเหรียญเงิน ก็เลยมาถ่ายสักหน่อยลง ลงเขาเรียกอะไร เอ่อให้แฟนคลับได้ดูนิดๆหน่อย แต่ก็ ฝากเห็นช่องนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดถูกใจนะเผื่อผู้ปกครองคนไหนไม่ได้มาดูลูกก็เอาถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนี้เดินเนี่ย สีสีแดง บูบู นะครับ อ่ะไงก็แค่นี้แล้วกันบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไม่เห็นสีเหลืองไงเนี่ย โอ้ แค่นี้แหละครับ